สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพูดกันในเรื่อง กินของทอดยังไงไม่ให้อ้วน ใครที่ชอบกินของทอดนะคะ วันนี้ Kru Night มีเคล็ดลับดีๆนะคะ ที่จะทำให้คุณนะคะกินของทอดแล้วไม่อ้วนค่ะ ข้อหนึ่ง หลีกเลี่ยงของทอดที่เป็นกลุ่มของคาร์โบไฮเดรตนะคะ เช่นเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งทอด พวกขนมกรุบกรอบ พวกของทอดที่มีส่วนผสมของแป้งทุกอย่างเลยนะคะ เพราะการกินแป้งหรือกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนะคะ ทอดเราจะได้รับพลังงานหลักนะคะ ทั้งสองอย่างคือจากแป้งและไขมัน เพราะว่าคาร์โบไฮเดรตเมื่อเรากินไปแล้วก็จะย่อยเป็นแป้งเป็นน้ำตาล สะสมเป็นไขมันอยู่ดี การกินไขมันเข้าไปอีกก็จะทำให้สะสมไขมันเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ ข้อสอง ไม่ชุบแป้ง สมมุติคุณจะกินไก่ทอด คุณก็แค่หมักและทอดไปเลย โดยไม่ต้องชุบแป้ง แต่ถ้าคุณกินไก่ทอดแบบไม่ชุบแป้งนะคะ คุณก็จะได้รับพลังงานที่มาจากน้ำมันที่เราใช้ทอดนะคะ เพียงอย่างเดียว เราก็จะตัดพลังงานที่มาจากแป้งได้แล้วค่ะ ข้อสาม ใช้ไขมันดีในการทอด เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอกสำหรับทอด และน้ำมันหมูก็ได้เหมือนกันนะคะ เพราะน้ำมันพืชหรือไขมันไม่ดีนะคะ จะมีโอเมก้าหกนะคะ เยอะ เมื่อเราทานเข้าไปนะคะ จะทำให้เซลล์ในร่างกายเกิดการอักเสบค่ะ แต่เมื่อเรากินไขมันดีเข้าไป จะช่วยทำให้ร่างกายนะคะ เกิดการสมดุล ร่างกายสามารถดึงไขมันเก่าออกมาเผาผลาญได้ดีขึ้นค่ะ จะทำให้คุณนะคะ ลดไขมันได้ไวขึ้นด้วย ดังนั้นจะเห็นได้ว่าไขมันนะคะไม่ใช่ตัวอันตราย คุณไม่ต้องกลัวไขมันอีกต่อไป แต่คุณควรจะเลือกไขมันที่เป็นไขมันดีค่ะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย